ปฏิบัติทางจิต ก็คือการเจริญจิตภาวนา เหมือนกับเราที่เราได้สมาทานเอาไว้นั่นแหละ เรากล่าวคำสมาทาน จะก็ จะกำหนดรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้ระลึกนึกถึงคำสมาทาน แล้วก็เราก็ดึงสติ ดึงสติมาอยู่ที่ลมหายใจ ทำจิตให้ว่างๆทำจิตให้เป็นกลางๆนึกถึงอากาศบรรยากาศตอนเช้าๆบรรยากาศที่เย็นๆบรรยากาศที่สงบสงบ อาจจะมีเสียงนกร้องได้ยินเสียงนกร้องซึ่งเป็นเสียงของธรรมชาติ ไม่มีภาษาไม่เป็นภาษา เราไม่สามารถที่จะเข้าใจในภาษาเราก็ฟังดูเหมือนกับไม่มีความรู้สึกอะไร พอเรามาใช้ชีวิต ของเรา อยู่กับ คน ซึ่งใช้ภาษาเดียวกัน พอหูมันได้ยินเสียงมันก็รู้ภาษากัน รู้ภาษาที่คนพูดกัน ทีนี้ภาษาที่เราได้รับรู้ ที่เป็นเสียงเป็นภาษาของคน บางครั้งเราก็เกิดความพอใจบ้างเกิดความไม่พอใจบ้าง โดยเฉพาะถ้าเกิดความไม่พอใจแล้วก็ทำให้เกิดเป็นทุกข์ ขึ้นมา การที่เราจะ รู้จักทุกข์ การที่เราจะเข้าใจในทุกข์ดี ก็ต้องอาศัยการเจริญสติอาศัยการเจริญสมาธิ ก็คือการฝึกทำจิตให้นิ่งฝึกทำจิตให้สงบ เพื่อที่จะได้เข้าไปรู้ทุกข์เข้าไปเห็นทุกข์ ความจริงทุกข์นั้นมันแปลว่าแปรปรวน ทั้งทั้งที่ทุกข์แปลว่าแปรปรวนเราก็ยังบ่นว่าทุกข์ทุกข์ทุกข์ ความไม่พอใจความไม่สมหวัง ความดิ้นรนอยากได้ นั่นแหละคือตัวทุกข์ หมายถึงว่านั่นแหละคือตัวแปรปรวน แต่ว่า ทุกข์แปลว่าแปรปรวนแต่เราก็ยังบ่นว่าทุกข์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  ซึ่งคำว่าแปรปรวนน่ะมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้ว คือไม่เที่ยง แปรปรวนแล้วก็เสื่อมสลาย อนิจจังทุกขังอนัตตา ได้กล่าวได้เล่าเอาไว้ เกี่ยวกับ ในหัวข้อธรรมที่ว่า ธรรมะทำไมซื้อขายไม่ไม่ได้ แล้วก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการจะเข้าเห็นธรรม การจะเข้าถึงธรรม การจะมีธรรม ก็ต้องอาศัยการปฏิบัติวิปัสสนาเจริญสติปัฏฐานสี่ ทีนี้ นักปฏิบัติ ถ้าหากปฏิบัติ จนสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เต็มรอบ ก็จะเข้าไปถึงธรรม ได้เข้าไปสัมผัสกับธรรม สัมผัสกับสภาสภาพสภาวะของความเป็นธรรม นักปฏิบัติ อย่างเช่น กล่าวถึงหลวงพ่อพุธ เคยได้ยินท่านกล่าว เอาไว้ว่าการเข้าถึงธรรมของท่านนั้น ท่านมาจากการที่ท่านเจริญสมาธิเจริญฌาน เพราะว่าท่านฝึกสมาธิฝึกฌานมาตั้งแต่ต้น และเป็นคนที่ว่า เป็นผู้ที่ มันขยันฝึกสมาธิฝึกฌาน ท่านก็ดึงเอากำลังฌานนั่นแหละมาพิจารณาร่างกายเป็นอาการสามสิบสองคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเส้นเอ็น เป็นอาการสามสิบสอง แล้วท่านก็เอาอาการสามสิบสองนั้น พิจารณาให้เห็นเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ นั่นคือลักษณะของท่านที่เข้าไปสัมผัสกับสภาพของสภาวะธรรม แต่สำหรับผู้เล่าผู้กล่าว อาศัยการเจริญสติปัฏฐานสี่ จะว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ล้วนๆก็ไม่ใช่ เพราะว่าก็เคยผ่านการปฏิบัติการเจริญสมาธิ ถ้าหากว่าตามหนังสือที่เขียนเอาไว้ ลำดับขั้นของสมาธิลำดับขั้นของฌาน หนึ่งสองสามสี่ ลำดับขั้นที่สี่เรียกว่าจตุตฌานนั้นหมายถึงว่า ผู้ที่ดับสัญญาเวทนา ซึ่งผู้เล่าผู้กล่าวก็เคยไป ก่อนที่จะเข้าป่าช้า ได้ไป อยู่ปริวาสกรรมชำระศีลที่วัด มเหยง รู้สึกว่าจะเป็นการเข้าปริวาสกรรมรุ่นที่สอง ที่วัดมเหยง ซึ่งมีท่านพระอาจารย์สุรศักดิ์ เป็นเจ้าวาด ก่อนที่จะทำวัดสวดมนต์ท่านก็ให้เดินจงกรมไป นั่งสมาธิ ที่เป็นป่าละเมาะรอบๆเจดีย์ เก่า รอบๆโบสถ์เก่าที่ถูกพม่าเผาทำลายหมดแล้ว ไม่มีหลังคามีแต่โครง มีแต่ที่เป็นปูน เป็นอิฐก่อ จำได้ว่าใน วันนั้น พอนั่งลงพอนั่งเจริญสมาธิพอนั่งลงปั๊บป่าละเมาะมันก็จะสูงท่วมหัวพอดี ฝูงยุง นะฝูงยุง รู้สึกว่า ต้องเรียกว่าเป็นฝูง เพราะว่าส่วนตรงไหนที่ว่างจากการห่อหุ้มด้วยจีวร จะจับดำไปหมด ก็เลยตั้งจิตสมาธิตั้งจิตอธิษฐาน ถ้าจิตไม่เป็นสมาธิ จะไม่ยอมลุกจากที่ ตายก็ยอม ตั้งจิตสมาธิ แล้วก็พยายามดึงอารมณ์อยู่ที่พุทโธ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  ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ รู้แต่ว่า ทุกขเวทนา ที่โดนยุงกัด มันไม่มีแล้ว ตัวก็หาย เห็นแต่ มารู้สึกตัวอีกทีเอ้า ตัวเราหายไปไหน แล้วก็ทุกขเวทนาก็หายไปด้วย ลมหายใจก็ไม่เห็น พอดีระลึกได้ เคยอ่านหนังสือ เกี่ยวกับพระอริยะ ที่จำได้นั้นมีอยู่องค์หนึ่ง ท่านบอกว่า นึกท่านบอกว่าอย่าทิ้งลมหายใจ ตอนนี้ลมหายใจของเรามันหายไปแล้ว ก็เลยตามหาลมหายใจพยายามตามหาลมหายใจก็คือพยายามเหมือนกับ แบบว่าจะสูดสูดอากาศหาลมหายใจมันก็ไม่มีความรู้สึกว่า ลมไม่มีความรู้สึกถึงลมหายใจ ก็พยายามสูดหาลมหายใจสูดหาลมหายใจ จนกระทั่งความรู้สึกค่อยๆแผ่วกลับมาเรียกว่าความรู้สึกเหมือนว่าลมลมหายใจเริ่มค่อยๆกลับมา พอลมหายใจค่อยๆเริ่มกลับมา ก็เลย ไอ้ทุกขเวทนา ที่เกิดจากยุงกัดก็เริ่มค่อยๆกลับคืนมา เริ่มเจ็บเริ่มแสบเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดเริ่มเจ็บเริ่มแสบเริ่มคัน พร้อมกับได้ยินเสียงแว่วๆว่าถึงเวลาที่จะทำวัดสวดมนต์แล้วขอให้ออกจากสมาธิ จากกองอำนวยการ ทีนี้พอ ก่อนที่จะออกจากสมาธิก่อนที่จะคลายออกจากสมาธิ ก็นั่งพิจารณาว่าอ๋อที่เคยได้ยินได้ฟังมาที่ครูบาอาจารย์นั้นบอกว่าจิตกับกายมันเป็นคนละส่วน จิตกับกายของเรานี่มันคนละส่วน ก็นั่งพิจารณาอ๋อมันคงเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วก็นั่งนึกถึงว่าคำว่าจตุตฌานนั้นหมายถึงว่า ผู้ที่เข้าสมาธิหรือเรียกว่าเข้าฌานจนสามารถดับเวทนาได้ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะ ฉะนั้นแหละที่เล่าให้ฟังว่าการปฏิบัติวิปัสสนาของผู้เล่าผู้กล่าวอยู่นี้ ก็เคยผ่านการปฏิบัติสมาธิ ผ่านการเจริญสมาธิ ถึงขั้นที่เรียกว่าดับสัญญาเวทนาตรงนั้นมาแล้ว นะแล้วก็เข้าใจว่าจิตกับกายเนี่ย เป็นคนละส่วนแล้ว ตรงนั้นแหละที่ว่าพอหลังจากที่ว่าผู้เล่าผู้กล่าวออกจากปริวาสกรรมพอเสร็จจากงานปริวาสกรรมก็ สละปัจจัย ให้กับเพื่อน ที่ไปปฏิบัติวิปัสสนาชื่อว่าท่านสบายกิติโก ได้ข่าวว่าไปสร้างวัดสร้างโบสถ์อยู่แถวอำเภอปราสาทแล้วก็ได้มรณภาพไปแล้ว ก็เลยสละปัจจัยสละเงินทองให้กับ สละปัจจัยสละเงินให้กับ หลวงพี่สบายกิติโกแล้วก็เดินธุดงค์ ตั้งใจว่าเราจะเข้ามาอยู่ป่าช้าที่จังหวัดโคราช ก็เดินจากอยุธยาเดินเท้าเปล่า เดินถือธุดงค์ไม่รับไม่จับปัจจัยนะพยายามรัก รักษาความบริสุทธิ์แห่งศีล เพื่อที่จะเข้าไปปฏิบัติวิปัสสนาในป่าช้า แล้วก็ในวันนี้ก็คงจะไม่ได้เล่าถึงอาการการเข้าไปสัมผัสกับสภาพความเป็นหนึ่งของธรรมชาติว่าเป็นเช่นไรก็คิดว่า อี พี หน้า คงจะได้เล่าให้ฟัง นะว่าการสัมผัสกับสภาพ ของธรรมชาติกับระหว่างการ เข้าฌาน การเข้าสมาธิแล้วก็ เข้าไปสัมผัสกับสภาพของธรรมกับการเจริญ สติปัฏฐานสี่ล้วนๆแล้วก็เข้าไป สัมผัสกับสภาพความเป็นธรรมชาติความเป็นธรรมนั้นเป็นอย่างไรก็จะได้ ชี้แจงให้ฟังจะได้เล่าเปรียบเทียบให้ฟังใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้เห็นว่าคงจะสมควรแก่เวลานะ คลายออกจากสมาธิ